ขอชี้ที่มาของปัญญาชน ไม่แข็งไม่แบ่งรวยจนคนทุกคนนั้นมีความหมาย อย่ามองเขาโง่แต่เขามีโอกาสบ้างไหม ให้เขาลุกขึ้นยืนได้ เอาไว้ใช้เมื่อชาติต้องการ
ฉากนี้เราจะขอยกมาที่พระราชโอรสเตมี หลังจากได้เห็นพระบิดา ตัดสินคดีของสี่โจรร้ายในครั้งที่ผ่านมา ทำให้พระราชกุมารเตมีสับสนพระทัยเป็นยิ่งนัก และในคืนนั้น พระเตมีกุมารก็ไม่สามารถจะข่มตาให้หลับลงได้ เพราะจะหลับตาลงครั้งใดก็ได้ยินเสียงของพระบิดาสั่งให้ลงโทษ เสียงและภาพของผู้ที่ถูกโบยด้วยหวายหนาม ผู้ที่ถูกเหลา เสียบประจาน และผู้ที่ถูกขวานจามศีรษะ และผู้ที่ถูกจองจำด้วยโซ่ตรวน ภาพสยองขวัญเหล่านั้น มันชวนให้น่าสมเพชเวทนาเป็นยิ่งนัก ยิ่งคิดก็ยิ่งทำให้จิตหดหู่ จนกระทั่งใกล้ยามสอง พระองค์ก็ได้เข้าสู่พระวัง ในพระวังสมาธินั่นเอง พระองค์ก็ทรงหวนระลึกถึงอดีตชาติได้ <laughs> มันเป็นภาพของพระองค์เองเมื่ออดีตชาติ ก่อนที่จะมาจุติใหม่ เพื่อบำเพ็ญบารมี กำลังถูกทัณฑะทรมานจากเหล่าพญายม ท่ามกลางเปลวเพลิงอันร้อนแรงจากนรกโลกัน ทรงทนทุกข์ทรมานในขุมนรกนานถึง แปดหมื่น ปี เมื่อชดใช้กรรมสิ้นแล้วจึงได้ไปจุติยังสวงสวรรค์ รอผลบุญต่อ เพื่อรอการกลับมาเกิดอย่างโลกมนุษย์อีกครั้ง พระองค์ทำผิดใดเล่าถึงต้องตกนรกเช่นนี้ ภาพในอดีตชาติผุดขึ้นในภวังค์ขัดสมาธิของพระองค์ ย้อนกลับไปจนกระทั่งพบว่า ในพระชาตินั้นทรงเป็นกษัตริย์เหมือนกับพระบิดา มีความจำเป็นต้องตัดสินลงโทษผู้คนเช่นเดียวกับพระบิดากระทำอยู่นี้ บางรายก็มีความผิดสมกับโทษที่ได้รับ แต่บางรายพระองค์ต้องตัดสินไปตามพยานหลักฐาน ทั้งที่ผู้ถูกกล่าวหาไม่ได้ทำผิดแต่อย่างใด ผลกรรมนี้ทำให้พระองค์ต้องตกนรก ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส แล้วพระราชบิดาของพระองค์ก็คงจะต้องได้รับผลกรรมนี้อย่างแน่นอน ช่างน่ากลัวยิ่งนัก และจากนี้ต่อไป หากพระองค์ต้องเป็นกษัตริย์อีก ต้องตัดสินลงโทษผู้คนอีก เมื่อตายไปก็คงจะไม่พ้นขุมนรกที่น่ากลัวอีกเป็นแน่ แล้วพระองค์ จะทรงหลีกเลี่ยงการเป็นกษัตริย์ได้อย่างไร ในเมื่อพระองค์เป็นรัชทายาทเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เป็นความหวังเดียวของพระบิดา พระองค์จะไม่มีทางหลีกเลี่ยงนรกอเวจีขุมนี้ได้จริงๆหรือ ในเวลายามพิการได้ผ่านไป จนเกือบจะค่อนรุ่ง ในขณะที่พระเตมีกำลังครุ่นคิดหาทางออกอยู่ในภวังค์นั่นเอง ก็ได้มีเทพพธิดาองค์หนึ่ง ที่สิงสถิตอยู่ในมหาเสวตฉัตร เห็นเข้าแล้วก็บังเกิดความสงสาร ด้วยเคยผูกพันเป็นพระราชมารดาในชาติก่อน จึงปรากฏกายต่อหน้าพระเตมีแล้วได้แนะนำต่อพระองค์ ครับท่านครับ เทพพธิดาได้แนะนำกับพระเตมีเช่นใดโปรดหาความสำราญจากกระผมเอกศิลป์ชวินราชครับท่าน
มี
เตมี ไม่ต้องแปลกใจหรอก เราเป็นเทพธิดา เป็นมารดาของท่านในชาติก่อน แต่ยังไม่หมดผลกรรม จึงต้องมาสิงสถิตอยู่ในมหาเสวตฉัตร รอการกลับมาจุติยังโลก เพื่อสร้างบารมีอีกครั้ง มีหน้าที่คอยดูแลสุขและทุกข์ของพวกท่านและชาวประชา บัดนี้เราเห็นความทุกข์ใจของท่าน ความกังวลกวายใกล้ที่จะพ้นห่วงกรรมนี้ หากท่านไม่ต้องการจะเวียนว่ายตายเกิด ในภูมิภพที่มีแต่ความทุกข์เป็นเบื้องต้น มีขุมนรกรออยู่ในบั้นปลาย เราขอแนะนำให้ท่านปฏิบัติดังต่อไปนี้ ท่านจงเป็นคนง่อย ท่านจงเป็นคนหูหนวก ท่านจงเป็นคนใบ้ มีแต่ปฏิบัติสามประการนี้เท่านั้น จึงจะทำให้ท่านพ้นจากภูมิภพที่ไม่ต้องการนั้นได้ ท่านทำหน้าเหมือนสงสัย ว่าผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเช่นท่าน จะเป็นคนง่อย เป็นคนหูหนวก เป็นคนใบ้ได้อย่างไร เราเข้าใจ การออกจากกามไม่ใช่เรื่องง่าย การหลุดพ้นจากกรรมยิ่งเป็นเรื่องที่ยากเย็นขึ้นไปอีก นั้นต้องขึ้นกับวาสนาและบารมีของตัวท่าน การข่มใจเอาชนะใจตัวเอง เป็นสิ่งที่ท่านต้องฝึกฝนเองทั้งสิ้น ความเพียรพยายามและความตั้งใจจริงเท่านั้น ที่จะนำท่านไปสู่ความสำเร็จ สิ่งเหล่านี้ไม่มีใครจะช่วยท่านได้ นอกจากตัวท่านเอง เราเป็นแต่เพียงผู้แนะนำเท่านั้น หมดเวลาของเราแล้ว เราขออวยพร และเป็นกำลังใจให้กับท่าน ลาก่อนนะเตมี
อัตตหิอัตโนนาโถ เชิญเถิดนะ มาในลานขอเชิญทุกท่าน นั่งสงบใจ เลือกกันไปตามความสะดวกที่นั่งกรรมฐาน นำรูปกับนามมาตัวบุญอันยิ่งใหญ่ มานั่งดูดวงใจของตัวเองให้ มัน คง เราก็เริ่มฝึกฝนกันไป ขอเพียงแต่ให้ ได้เห็นลม เริ่มฝึกฝนลมเข้าลมออกเราต้องเห็น เข้ายาวเพียงใด ก็รู้ในใจ ไม่ฟุ้งซ่าน ตามลมออกได้นานขอให้ทุกท่าน ดูให้ดี